เครื่องดูดฝุ่นสองตัวนี้แตกต่างกันยังไงนะคะ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ สองตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะคะของ DYNOVA รุ่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ รุ่นนี้เป็น สองจุดศูนย์ นะคะ ก็คือเป็นตัวใหม่กว่านั่นเองค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมอเตอร์เขาจะใหญ่ขึ้นนะคะ แรงดูดเขาจะมากขึ้นค่ะกำลังวัตต์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ความพิเศษนะคะที่เราทำเพิ่มมาก็คือตัวหัวดูดค่ะคุณลูกค้าจะเห็นได้ว่าหัวดูดของตัวนี้เนี่ยมีความ มีสองตัวนะคะ ให้เปลี่ยนแบบสองแบบก็คือตัวแปรงแบบเกลียวแบบนี้เหมาะสำหรับการดูดพรมนะคะพรมขนสั้นขนยาวได้หมดเลย แล้วก็หัวแปรงใหญ่แบบนี้นะคะ จะใช้กับตัว hard floor ก็คือพื้นผิวเรียบกระเบื้องลามิเนตพื้นไม้ต่างๆนะคะ ตัวนี้จะเก็บฝุ่นละอองได้ดีค่ะ แล้วก็เส้นผมเนี่ยจะพันยากขึ้นนะคะ ส่วนตัวเก่าเนี่ยเขาจะเป็นแบบ two in one นะคะ ก็คือหัวแปรงเขาเป็นแบบเกลียวผสมแบบนี้นะคะ จะใช้ได้ทั้ง hard floor แล้วก็ทั้งพื้นพรมอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยทำเพิ่มขึ้นมาเผื่อว่าใครที่อยากจะใช้กับตัวพรมนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวหัวนี้ได้นะคะ อุปกรณ์ในชุดก็คือมีหัวเปลี่ยนสามแบบมาให้กันเหมือนกันนะคะ ตัวหัวดูดปากแคบแล้วก็แบบนี้เป็น two in one เหมือนกันทั้งสองรุ่นเลยนะคะ แตกต่างกันที่ตัวนี้จะยาวกว่านิดหน่อยนะ แล้วก็นอกจากความแรงที่เพิ่มขึ้นแล้วนะคะการระดับระดับแรงดูดก็ปรับได้สองระดับเหมือนกันนะคะ ก็คือเบาแล้วก็แรงนะคะสองระดับ การใช้งานก็จะใช้ได้ สามสิบถึงยี่สิบ นาทีอ่ะยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะสำหรับเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็สิบห้านาทีถึง ยี่สิบ นาทีสำหรับเบอร์สองนะคะ เหมือนกันทั้งคู่เลย ระยะเวลาการชาร์จ สี่ถึงสี่จุดห้า ชั่วโมงนะคะศูนย์ถึงร้อยค่ะ นอกนี้นะนอกจากนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันแล้วนะคะอ๋ออีกอย่างนึงค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะมีไฟ แอล อี ดี มากขึ้นนะคะ เป็นห้าดวงเลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ตัวนี้กดค้างสองวินาที ไฟนะคะ ตัวเก่าจะมีแค่สามดวงเท่านั้น แต่ว่าตัวนี้จะมีห้าดวงเลยนะคะ ทำให้ส่องสว่างเห็นฝุ่นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเทสให้ดูนะคะ อันนี้เป็นการดูดฝุ่นเบอร์หนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวลองเทฝุ่นหน่อยค่ะ บางๆก็พอ อ่า อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ของทั้งสองตัวเลย อ่า แค่เบอร์หนึ่งนะคะ คุณลูกค้าก็จะเห็นว่าสามารถดูดฝุ่นในชีวิตประจำวันเราได้หมดเกลี้ยงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นผงธรรมดานะคะ เส้นผมต่างๆนะคะ ก็คือใช้งานได้ดีในชีวิตประจำวันเราก็เพียงพอแล้วสำหรับแรงดูดเบอร์หนึ่งนะคะ ถ้าอยากให้แรงขึ้นก็กดที่ปุ่มเดิมอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะ เบอร์สองค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าดูด แป๊บเดียวนะคะ ดูดครั้งเดียวก็คือสามารถเก็บฝุ่นได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว สอง ตัวนี้นะคะ เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ ในฝุ่นละอองเศษผมเศษขนสัตว์ต่างๆ หรือว่าอาหารน้องๆที่ทานหกเลอะเทอะนะคะ จากใครเป็นมีบ้านน้องแมวน้องแมวน้องหมานะคะ ก็สามารถใช้งานได้นะคะสองตัวนี้แนะนำเลย ราคาดีนะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะคะ แล้วก็ดูแลหลังการขายตลอดการใช้งานเลยค่ะ